สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์ตอนนี้นะเนี่ยของพรรคประชาธิปัตย์นั้นก็ดูเหมือนว่าจะคาราคาซังเข้าไปใหญ่แล้วนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากปัญหาอะไรบางอย่างนั้นเนี่ยเกี่ยวกับรองหัวหน้าพรรคคนเก่านั้นก็ตอนนี้มีการลาออกทยอยเพิ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าพรรคประชาธิปัตย์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะเนี่ยแล้วเอสุชัชวีจะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมเพราะว่านายปินนั้นก่อนที่จะออกจากพรรคนั้นเป็นรองหัวหน้าพรรคนั้นเนี่ยแล้วก็เป็นผอ.เขตการเลือกตั้งทั้งสกแล้วก็ผู้ว่ากทมนะครับท่านผู้ชมสรุปตอนนี้ปิดปิวไปแล้วนะเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านมันยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้ทยอยลาออกตามอย่างไม่หยุดหย่อนหลังจากที่เมื่อ สองสาม วันก่อนนั้นนายวิทยาแก้วพลาไดได้ประกาศลาออกนะครับท่านผู้ชมจากพรรคประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยแล้วก็ลุงณัฐธนัทธนากิจอำนวยนะครับก็ได้ออกมาบอกว่าเฮ้ยอย่าทำเป็นลาออกแบบเท่ๆหล่อๆอะไรแบบนี้นั้น ก็ไม่รู้ว่าจะไปเข้าอยู่กับหมอวรงค์หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ว่าเฮ้ยลาออกด้วยสำนึกทางศีลธรรมไปอีกคนนึงแล้วครับท่านโดยประชาธิปัตย์ยังระส่ำไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมกนกลาออกจากรองหัวหน้าพรรคชี้ผิดหวังกรณีนายปินนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จี้ให้หัวหน้าพรรคนั้นควรจะมีอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นเนี่ยซ้ำๆมากกว่านี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีครับท่านขณะเดียวกันวันนี้มีการออกมาแถลงจากนางรัชดาธนาดิเรกนะครับท่านผู้ชมแถลงข่าวลาออกจากกรณีอะไรประมาณนี้นั้นไอตอนแรกเราก็นึกว่าลาออกนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครคนนี้นะเนี่ยสุดท้ายไปมาเอาสรุปมันยังไม่ออกเว้ยเฮ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากที่อะไรวะเนี่ย ลาออกอย่างไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีการในนั้นออกมาอีกจากรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้บอกว่าไอ้กนกนี่ไม่ใช่กนกที่อยู่ท็อปนิวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านจะเข้าใจผิดอีกอันนี้กนกวงตะงานบอยบอกว่าผมจำเป็นต้องลาออกจากรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยสำนึกทางศีลธรรมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปว่าเอ๊ะนายจุรินทร์นี้จะลาออกตามหรือเปล่านะเนี่ยเพราะว่าอันนี้เขาบอกว่ามีศีลธรรมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีส่วนทางด้านนางติ่งมัลลิกานะครับท่านผู้ชมก็ได้ลาออกไปแล้วนะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเส้นคลิปลายหลุดหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เหตุการณ์ร้อนระอุไม่หยุดหย่อนสำหรับพรรคประชาธิปัตย์นะเนี่ยแล้วตอนนี้ประชาธิปัตย์จะทำอย่างไรวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ลาออกอีกแล้วแต่ว่าจุรินทร์ย้ำไว้เฮ้ยไม่ลาออกเชื่อประชาธิปัตย์ยังไปต่อได้แหมไม้ตีแมงวันไม่มีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาสยบไอ้ตรงนี้สักหน่อยหนึ่งก็ต้องจับตามองต่อไปโดยอันนี้ชาร์จมาเรียบร้อยเป็นอย่างดีไฟติดนะครับแต่ตอนนี้เครื่องยังไม่ติดโดยจุรินทร์ย้ำไม่ลาออกจากประชาธิปัตย์แล้วก็เชื่อว่าไปต่อได้ไม่มีวัน เนี่ยกรณีของนายปินนี้นะครับท่านผู้ชมจะทำให้พรรคนั้นสูญสลายหายไปจากโลกนี้เลยหรือเปล่านั้นต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้นั้นการกดดันมีเข้ามาอย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวทางด้านของนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานั้นเนี่ยแล้วก็เป็นสมาชิกประชาธิปัตย์ด้วยอีกแล้วว่าบอกสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ไว้เฮ้ยถ้าไม่ทำประโยชน์ก็อย่าเป็นตัวถ่วงนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือเหมือนกันครับท่านโดยบอกสมาชิกประชาธิปัตย์ด้วยเฮ้ยจากชวนหลีกภัยนั่นนี่ไอ้สมาชิกทั้งหลายฟังอยู่หูผึ่งด้วยโดยถ้าไม่ทำประโยชน์ก็อย่าเป็นตัวถ่วงลั่นเจอปัญหาก็ขอให้สู้กับปัญหาแล้วก็ไปเป่านกหวีดกันคืนใหญ่ไม่ใช่ไอ้คืนใหญ่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมไปคืนเคงอะไรกันมานี่ไม่มีในข่าวว่าหาไม่เจอตัวอักษรนั้นโดยขอให้สู้กับปัญหาปัดตอบปมนายจุลินทร์นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่จุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสอันนั้น เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านตัวนั้นมีประโยชน์ในยาคูบีทาเก้นนะครับท่านผู้ชมแต่คนละอันกับ แปดหมื่นเจ็ดพัน เซลล์อันนั้นมันน้อยเกินไปก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมปัดตอบปมจุลินทร์ถูกกระแสสังคมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็กระแสต่างๆนานาถาโถมให้ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคจากกรณีการแต่งตั้งนายปรินมานี้นะครับท่านผู้ชมโดยไอ้อดีตสสก็ไม่เคยเป็นนะเนี่ยรัฐมนตรีก็ไม่เคยได้เป็นอีกนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอาศัยอะไรขึ้นมาโผล่หัวกระบาลนั่งอยู่อย่างนี้ก็ไม่อาจจะแน่ใจครับท่านส่วนพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมซัดประชาธิปัตย์ไม่หยุดยั้งให้ไปหันหน้าไปดูพรรคตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะมาอ้าปากเสนอเสนอเรื่องของชาวบ้านชาวช่องโดยอันนี้ข่าวสดส่งเข้าประกวดโดยเพื่อไทยสับประชาธิปัตย์ดูพรรคตัวเองก่อนหลังแซะคนในพรรคเป็นแค่เบ๊อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็โดนจังๆครับท่านถามว่าโดนอะไรไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยอาจจะโดนใจใครบางคนหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยแต่เพื่อไทยเนี่ยเนี่ยบอกว่าประชาธิปัตย์ด้วยเฮ้ยไปดูพรรคตัวเองก่อนนะเนี่ยหลังจากที่มีการมาแซะคนในพรรคเพื่อไทยเป็นเบ๊ลั่นอุ๊งอิ๊งยังมีดีกว่านายกที่ประชาชนไม่ได้เลือกมาแล้วก็ถามนายกที่ประชาชนไม่ได้เลือกมานั้นเป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมประยุทธ์หรือเปล่านั้นต้องติดตามอีกทีโดยถ้าเกิดไม่มีสวสองร้อยห้าสิบตัวนี้มันจะได้ขึ้นมาหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจความบางช่วงบางตอนนะครับท่านผู้ชมส่วนที่คนในพรรคประชาธิปัตย์ระบุว่าแพทองธารจะเป็นแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยแน่นอนพร้อมบอกความเห็นนะครับว่าเป็นคนในพรรคก็แค่เป็นเบ๊อะไรประมาณนี้โดยธีรรัตน์ครับท่านกล่าวต่อว่าแพทองธารเป็นที่ยอมรับของผู้ใหญ่และคนในพรรคเพราะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเป็นบุคคลที่ประชาชนยอมรับไม่มีเรื่องอะไรวะไม่ใช่อะไรแล้วเรื่องลูซีเบลนะแค่เรื่องผู้ชมตอนนี้ลูทเวลเคลนั้นเป็นปัญหาของประชาธิปัตย์อย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วนะเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าปัญหามันจะเพิ่มอีกหรือเปล่านะอันนั้นนอกเรื่องยังไม่มีอันนี้อ่านต่อครับท่านโดยไม่ใช่เรื่องผิดนะเรื่องอุ้งอิงนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดดีกว่านายกที่ถูกยัดเยียดมาประชาชนไม่ได้เลือกไม่ได้มีความรู้ความสามารถได้รับการยอมรับจนทำให้ประเทศโอ้ยหายเสียนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าสลับกันนะครับท่านเป็นเสียหายอย่างในทุกวันนี้คนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของพรรคอื่นควรกลับไปมองที่การอยู่รอดของพรรคตัวเองก่อน กลับไปซะประชาธิปัตย์ได้ไม่ใช่โอ้ยขออภัยตามมันลายนะครับท่านผู้ชมถามลายได้ไงมือมันอยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตัวอักษรมันเลยอยู่แบบนี้มันเลยห่างไกลครับท่านโดยควรกลับไปมองการอยู่รอดของพรรคตัวเองให้ได้ดีก่อนไปจัดการปัญหาในพรรคก่อนไม่ต้องห่วงพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาปาดชาดาบไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์นั้นรอบหน้าจะได้อัสดงลงไม่หยุดยั้งหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่หรือจะไม่ใช่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่เฉลิมชัยศรีอ่อนศรีแก่เลขาธิการพรรคนี้ก็ได้ออกมาบอกว่าถ้ารอบหน้าได้สสต่ำกว่าที่แล้วมานะครับท่านผู้ชมรอบที่แล้วมันได้เท่าไหร่ว่าห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองนั่นเนี่ยเกือบจะศูนย์พันแล้วนะครับท่านผู้ชมในกรุงเทพก็ไร้คนเลือกก็ประกาศว่าถ้าเกิดได้น้อยกว่าเดิมจะลาออกนั่นก็อาจจะเป็นจริงนะครับท่านผู้ชมความฝันนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านก็มีลาออกไปด้วยจิตสำนึกหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยนางมัลลิกาบุญมีตระกูลครับท่านหลังจากที่ได้ทำการบอกว่าเนี่ยเราก็งงนะครับท่านผู้ชมบอกว่ามีอะไรนะเนี่ยเป็นกิ๊กเป็นกิ๊กกันเป็นอันอันไปฟาดอะไรวะ ชุดนะครับท่านผู้ชมให้คนนั้นมารับให้คนนี้มารับอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะใครรู้ตะโกนบอกผมมาที ว่า one two three four ไอ้ไม่ใช่ไม่มีโดยผอ.ประชาธิปัตย์ยันนะครับท่านผู้ชมติ่งมัลลิกาลาออกจากกรรมการบริหารพรรคแล้วก็มีผลทันทีวันนี้ครับท่านโดยบางสื่อนะครับท่านผู้ชมก็บอกว่าเส้นลายปมกิ๊กปมเอ่อชู้อะไรนั้นไม่เหมือนเหมือนย่าเจ้าชู้หรือเปล่าวะเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แน่ๆเว้ยเคยผอ.ประชาธิปัตย์แต่ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะไม่ได้อยากรู้ยันติ่งมัลลิกานะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งเป็นอะไรวะเนี่ยของนายจุรินทร์เลขาอะไรสักอย่างกระทรวงพาณิชย์หรืออะไรสักอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้มีการออกมาแชทไลน์อะไรนี้แล้วก็หลุดว่อนเน็ตนั้นโอ้ งานเข้านะครับไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่ายันว่าติ่งมัลลิกาลาออกจากกรรมการบริหารพรรคมีผลทันทีวันนี้แต่ไม่ได้มีการให้เหตุผลเตรียมรายงานไปยังกกตนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองโดยตอนนี้แห่ทยอยกันออกอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวบ้างก็ลาออกจากตำแหน่งนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคบ้างก็ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคออกไปซ้ายไม่ใช่โอ้ยขออภัยมันไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็ต้อง let it be ข้ามผ่านมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมข่าวดีหรือจะข่าวไม่ดีนั้นไม่แน่ใจว่ะนะครับตอนนี้เหตุการณ์คนละครึ่งนั้นอาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะเนี่ยโดยท่านใดที่ใช้อะไรวะโครงการคนละครึ่งนะครับท่านผู้ชมฟังอยู่ท่านต้องเงี่ยหูฟังนะเนี่ยจะมายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก็ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มีการโยนหินถามทางไว้เฮ้ยถามตรงไหนบอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนนะเนี่ยจากคนละครึ่งเป็นคนละเสี้ยวครับท่านจากถ้าเกิดสมมติของ หนึ่งพัน บาทนะครับท่านผู้ชมเราออกห้าร้อยรัฐออกห้าร้อยอะไรประมาณนี้ก็กลายเป็นว่าเออเราต้องจ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็รัฐจ่ายสองร้อยห้าสิบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามอีกทีว่านโยบายสุดแสนฝังชิปแบบนี้จะออกมาหรือเปล่า โดยอันนี้มันเรียกคนละครึ่งนะครับท่านผู้ชมเขาเรียกคนละเสี้ยวครับท่านก็ไม่รู้ว่าเสี้ยวไหนนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับอือหือเฮ้ยแม่มึงเอ้ยกูไม่รู้ว่าจะพูดพูดยังไงดีครับท่านก็เลยบีข้ามผ่านมันไปนะครับท่านผู้ชมคนละครึ่งก็จะกลายเป็นคนละเสี้ยวหรือไม่นั้นต้องติดตามส่วนตอนนี้ไว้เฮ้ยไอ้เทือกกลัวโลกลืมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมได้เปลี่ยนไอ้เนี่ยเนี่ยโลโก้พรรคครับท่านเป็นพญานาคนะครับท่านผู้ชมบ้านเพื่อนอะไรว่าเพื่อนบ้านผมนะเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมตอนแรกดูนึกว่างูถามดูยังไงเป็นงูนั้นพญานาคนะคุณอย่ามาพูดแบบนี้ผมก็ออกตัวแทนเต็มที่นะครับท่านผู้ชมเอาเขาบอกว่าโอ้นึกว่ามีลิ้นสองแฉกอะไรด้วยนั้นผมบอกว่าไม่มีนะกูไปดูมาแล้วหรือว่ายังวะก็ไม่อาจแน่ใจแต่ว่าเทพเทือกไว้เฮ้ยกลัวโลกลืมหรือเปล่าไม่แน่ใจพรรคสุเทพเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับท่านผู้ชมใช้พญานาคเป็นโลโก้ก็เล่นบีข้ามผ่านไปก่อนครับท่านก็ติดตามนะครับท่านผู้ชมว่ารอบหน้านี้จะได้หรือจะไม่ได้หรือจะได้เยอะหรือจะได้น้อยหรือจะได้ไปขุดอะไรอยู่ที่ไหนนั้นหลังจากที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตแคนดิเดตนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่โดนประยุทธ์มันยึดอำนาจไปนั้นก็บอกว่าตอนปีห้าสี่ถ้ายิ่งลักษณ์ชนะเนี่ยจะไปขุดนะครับอะไรสักอย่างอยู่นั้นเฮ้ยมึงเตรียมเสียมเตรียมจอบหรือยังวะถ้ายังไม่มีเดี๋ยวมาทางนี้ไม่ต้องมาไม่มีให้เออลืมไปครับท่านไม่มีให้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยมึงไว้ด้วยเว้ยเฮ้ยเทือกฟังอยู่อย่ายิ้มหรือจะยิ้มนั้นก็แล้วแต่ครับท่านก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนาหูนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ปัญหาลูซีเบลทเวลเคลนั้นไม่รู้ว่าจะดำเนินการต่ออย่างไรดีครับท่านเริ่มจะบานปลายแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่อเอสุชัชวีหรือเปล่าในการเลือกตั้งนั้นก็ไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยแต่ตอนนี้มันเป็นอะไรกันสักอย่างวะเนี่ยศึกประชันนะครับท่านผู้ชมบอกประชันความงามหรือบอกไม่ใช่ว่ะเป็นศึกฟาดงวงฟาดงาทางโซเชียลนะครับแล้วก็นายเดชา อ๋อไม่ใช่ทนายเดชานะครับท่านผู้ชมลืมใส่ชื่อข้างหน้าอะไรว่าทนายไปนะเนี่ยก็ได้บอกว่าเนี่ยจะทำการให้อภัยชาวเน็ตได้พวกที่อะไรวะเนี่ยเขาบอกว่าหิวแสงอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้พูดนะเดชาก็โดนทัวร์ลงครับท่านแล้วก็บอกว่าให้รีบมาขอโทษก่อนวันที่ยี่สิบหกนี้นะเนี่ยซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้ก็จะ ยกโทษให้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับเดชาดีครับท่านก็เป็นที่จุกกู้นะครับท่านผู้ชมจุกกู้ตอนนี้รู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปประชาชนบอกมาแบบนี้อีกแล้วว่ะผมไม่รู้จะห้ามยังไงนะครับท่านผู้ชมก็ว่ากันไปครับท่านก็โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหข่าวซวยประจำวันมาแล้วเว้ยแห่ส่องทะเบียนรถเบือกดูไว้ล่องใต้บางสงขลาพัทลุงเซียนหวยไม่พลาดงวดนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็พิษบินลามเว้ยเฮ้ยกนกไขก๊อกนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไอ้ไขก๊อกที่ว่านี้ไม่ใช่ว่าก๊อกน้ำสันว่าแล้วมันจะไขได้ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมผิดหวังลาออกจากอะไรวะรองหัวหน้าพรรคนะครับท่านผู้ชมผิดหวังมาตรฐานจริยธรรมผู้นำพรรคครับท่านโดยผู้นำพรรคเป็นใครเว้ยเฮ้ยก็คือนายจุลินทร์นะครับท่านผู้ชมพูดซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราถามว่าจะไป อินโดนีเซียได้ยังไงนะมันก็จะไปอ้อมแปซิฟิกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาวกทางอินเดียอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาถึงตรงนี้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่อันนี้พิษของปลินลามเว้ยเฮ้ยปลินนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ปลิงนะมันเกาะคนอื่นกินโดยกนกไขอะไรอ๋ออ่านไปแล้วครับท่านเมื่อกี้ก็อย่าไปอ่านเพิ่มนะครับท่านผู้ชมก็สรุปว่าตอนนี้เส้นกันอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับการไอ้นั้นจะอยู่หรือจะไปของประชาธิปัตย์เลือดออกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเลือดคนไหลออกนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วขณะเดียวกันด้วยเฮ้ยไอ้ยาสีฟันออกมาอีกแล้วโดยไม่หุบปากหุบคำนะครับท่านผู้ชมหลังจากนายเทพไทยเสนพงษ์นี้โดนตะเพิดจากการเป็นสสไปแล้วนั้นเรื่องอะไรนั้นท่านก็น่าจะรู้กันอยู่นะเนี่ยโอเค Google ดูนะตามที่ประยุทธ์มันเคยบอกไว้เมื่อเนิ่นนานมาแล้วก็ยังออกมาเสลอหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าประชาธิปัตย์ฟันธงอุ๊งอิ๊งนายกของเพื่อไทยตามแผนทักษิณแล้วก็เย้ยคนในพรรคแค่เบอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแซะหนีไม่พ้นเรื่องการสืบทอดอำนาจคนตระกูลชินวัตรอะไรประมาณนี้ก็ตามเดิมครับท่านโดยอันนี้เป็นปกตินะครับท่านผู้ชมท่านใดอาจจะถามน้องแปลกประหลาดไหมเรื่องแบบนี้มันไม่หุบปากเลยบอกไม่แปลกครับพี่ถามทำไมไม่แปลกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมปากเป็นเอกเลขเป็นโทโบราณว่าแต่ปากนั้นหนาอ้าบ่อยๆนั้นก็จะไม่ค่อยดีก็ let it be ข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่งน้องชายลงเลือกตั้งนั้นยังไม่มีคนเลือกเลยก็ยังไม่ได้เข้าสภานะครับท่านผู้ชมสรุปคือนายเทพไทยเสนพงศ์ก็พ้นจากการเป็นสสไปมาที่เรียบร้อยแต่ยังคงเสลอออกมานะไอ้นี้ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมผมก็ผ่านมาเห็นทุกวี่ทุกวันก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรส่วนต่อมานายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคครับท่านอดีตประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็บางคนเนี่ยเนี่ยบอกว่าเป็นบิ๊กหัวนะไอ้บิ๊กอะไรวะบิ๊กการเมืองอะไรประมาณนี้ไอ้เราก็นั่งงงมันบิ๊กตรงไหนวะครั้งที่แล้วก็เป็นสสแต่ว่าสอบตกนะครับท่านผู้ชมได้แค่ลงสมัครแต่ว่าไร้คนเลือกมากเลยไม่ได้เข้าสภาอันนี้ก็บอกว่าเล่นการเมืองต่อแน่โดยพีรพันธ์ก็ได้ทำการลาออกจากพรรคพลังประชารัฐไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีข่าวอย่างหนาหูอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวว่าจะไปเข้าพรรคไอ้โบ้นั้นตอนนี้ไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้วเว้ยเล่นการเมืองต่อแน่นายพีรพันธ์ครับท่านผู้ร่วมลงเลือกตั้งชิงหัวหน้าเผ่าประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็นายวรงค์ก็ลงด้วยนั้นแต่ไม่ประสบความสำเร็จครับท่านอยู่ที่นายจุลินทร์ได้ไปนะครับท่านผู้ชมก็ลาออกจากพรรคมาร่วมพลังประชารัฐสุดท้ายก็ออกไปอีกแต่นี่เล่นการเมืองต่อแน่พีรพันธ์ยังกักร่วมงานรวมไทยสร้างชาตินะครับแย้มเงื่อนไขพรรคใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะไปแย้มเงื่อนไขอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติว่าตัวเองเป็นสสนั้นก็ยังว่าไปอย่างครับท่านแต่นี้ตำแหน่งอะไรก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็ยังกักอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวทำอย่างกับว่า ก็ไม่รู้จะแหลงผืนนะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าเป็นบิ๊กการเมืองแล้วผมมองว่าเป็นบิ๊กการเมืองตรงไหนนั่นเนี่ยถ้าเป็นบิ๊กการเมืองก็ต้องชนะก่อนนะเข้าสภาไม่มี โอ้ยก็อาจจะใช่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเรื่องนี้ต้องเอาให้มันว่าผุดสุดส่องครับท่านเอ้ยเออผุดสุดส่องอะไรก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้อะไรกันอีกวะเนี่ยโอ้ยเปิดมาเจอปลาบูนะครับท่านผู้ชมซัดเจ้าหนี้จุอะไรวะจากรัฐบาลก่อนธนกรสวนเพื่อไทยทำเพื่อประเทศหรือทำเพื่อใครอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ขอย้อนคำถามไปยังไงธนกรหน่อยเว้ยเฮ้ยออกมาอ้าปากอ้าคำนี้เป็นลำโพงให้ประยุทธ์เนี่ยหมายความว่าอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่เมื่อวานนี้ได้ฟังการออกมาพูดของอุ๊งอิ๊งหรือว่าแพทองธารนั้นก็รู้สึกว่าจะเหนือชั้นกว่าประยุทธ์เยอะนะเนี่ยป้าผัวลุงข้างบ้านเขาบอกมานะผมก็เดินไปบอกเขาว่าจริง หรือเปล่าโอ้ยขออภัยครับท่านเว้นวรรคบรรทัดผิดนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปโดยเพื่อไทยก็เผยดี ล้มรัฐบาลเว้ยเฮ้ยดึงพรรคร่วมไล่ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้คดีของนายปินนั้นทำประชาธิปัตย์พังไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวชวนหลีกภัยเกียรติไม่ช่วยก็อย่าทวงพรรคครับท่านก็ไม่รู้ว่าใครเป็นตัวถ่วงหรือจะไม่ตัวถ่วงนั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่เมื่อวานนี้หรือว่าวันนี้เราว่าไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยน่าจะเมื่อวานอุ๊งอิ๊งโชว์กึ๋นเหนือกว่าประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมปลุกเลือกเพื่อไทยชนะขาดเปลี่ยนประเทศต้องแลนสไลด์แลนสไลด์นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่แลนถลายแต่อย่างใด ดันลากยากพ้นจนยุบสภาประกาศชื่อชิงนายกทันทีด้านชนน่านลั่นเพื่อไทยเกิดมาเป็นรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมด้านจตุรงค์แล้วก็ชัยเกษมนิติสิริปราศัยเดือดครับท่านก็ไม่รู้ว่าเดือดประมาณไหนนะครับท่านผู้ชมต้องจับตามองแต่จากคนละครึ่งตอนนี้ก็จะเหลือคนละเสี้ยวแล้วครับท่านท่านใดที่กำลังเพลิดเพลินกับการใช้คนละครึ่งนี้ท่านฟังอยู่ท่านเออไม่รู้จะยิ้มออกหรือยิ้มไม่ออกไม่แน่ใจนะครับก็ขออธิบายไว้ตรงนี้ส่วนผมนั้นยังไม่เคยใช้ก็ต้องติดตามต่อไปส่วนปัญหาเล่าลึกของประชาธิปัตย์นี้ก็ได้มีการเนี่ยแฉว่าอภิสิทธิ์จะรีเทิร์นหรือไม่อย่างไรนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเบื้องหลังนั้นมีการบีบให้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นั้นลาออกอย่างเยอะแยะมากครับท่านไม่ใช่ว่าลาออกแค่กรรมาธิการที่เกี่ยวกับเรื่องสตรีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าลาออกจุรินทร์จะไปเกาะใครอยู่แล้วทีนี้ไม่ใช่โอ้ยยังไม่มีนะครับท่านก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเว้ยเฮ้ยจุรินทร์หลงก็มาฟังอยู่หรือเปล่าไม่อาจบอกได้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรในขณะที่การเลือกตั้งผู้ว่ากทมนั้นขำกันอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมจากนายอัศวินขวัญเมืองบมบอกว่าไอ้ฝุ่น พี เอ็ม นั่นเนี่ยถ้าเกิดเป็นหน้าฝนแล้วก็หน้าหนาวก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปก็ต้องเลือกให้อย่างดิบดีนะตามที่เสรีวงษ์มณฑาบอกให้สลิ่มเลือกผู้ว่านั้นและดีบีไปก่อนครับท่านผู้ฟังที่เคารพก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงขณะนี้ท่านกำลังรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครหรือเปล่านั้นไม่น่าจะใช่ว่ะจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม